ยินดีต้อนรับกลับสู่ NG Auto Review วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับรถกระบะที่หลายคนรอคอย Ford Ranger Super Duty รุ่นปี สองพันยี่สิบหก Ford ได้นำทุกสิ่งที่เรารักเกี่ยวกับรถกระบะขนาดกลางมาปรับปรุงให้แข็งงอแกร่ง ทรงพลังและหรูหรายิ่งขึ้น หากคุณกำลังมองหารถกระบะที่ผสานการใช้งานแบบสมบุกสมบันเข้ากับความทันสมัย ต้องห้ามพลาดรีวิวฉบับเต็มนี้ เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกกันก่อน เพียงแรกเห็น Ranger Super Duty รุ่นใหม่นี้ก็ดูแข็งแกร่งอย่างชัดเจนมาพร้อมสไตล์อันดุดัน ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากตระกูล F-Series Super Duty ด้วยรูปลักษณ์ที่เป็นทรงเหลี่ยมสูงขึ้น และกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ ที่สื่อถึงพลังและความแกร่งไฟหน้าเลดถูกปรับให้บางลง และดูเฉียบคมยิ่งขึ้น เสริมภาพลักษณ์ที่ดุดันและมุ่งมั่น ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยที่คุณเลือกกระจังหน้าจะมีดีไซน์แตกต่างกัน รุ่น Lariat มาพร้อมโครเมียมหรูหราขณะที่รุ่น FXC และ Tremor ที่เน้นลุยมาในสไตล์กระจังหน้าสีดำล้วน Ford ยังจัดเต็มในเรื่องล้อด้วยดีไซน์ใหม่ ทั้งขนาด สิบแปด และ ยี่สิบ นิ้ว ที่เข้ากับซุ้มล้อทรงบึกบึนอย่างลงตัวส่วนกระบะด้านหลังถูกขยายให้กว้างขึ้นเล็กน้อย มาพร้อมสเปรย์เคลือบกระบะแบบติดตั้งจากโรงงานในรุ่นสูง พร้อมจุดยึดสัมภาระในตัวและฝาท้ายระบบไฟฟ้าในรุ่นที่เลือกได้ เป็นฟีเจอร์ที่กำลังได้รับความนิยมมากในตลาดตอนนี้ด้านท้ายรถมาในทรงเหลี่ยม พร้อมไฟท้ายเลดทรง C และฝากระบะที่ปั๊มคำว่า RANGER ไว้อย่างโดดเด่น แต่ Ranger Super Duty ไม่ได้มีดีแค่ภายนอก สมรรถนะก็จัดจ้านเช่นกันใต้ฝากระโปรงฟอร์ดมีทางเลือกหลายแบบเริ่มต้นด้วยเครื่องยนต์เบนซิน EcoBoost วี หก ขนาด สองจุดเจ็ด ลิตร ให้กำลัง สามร้อยสิบห้า แรงม้าแรงบิด สี่ร้อย ปอนด์ฟุตสำหรับคนที่ต้องการพลังขั้นสุดยังมีตัวเลือกอเครื่องยนต์ EcoBoost วี หก ขนาด สามจุดห้า ลิตร ที่ให้แรงม้าถึง สี่ร้อย ตัวและแรงบิด ห้าร้อย ปอนด์ฟุตสามารถลากจูงได้สูงสุดถึง หนึ่งหมื่น ปอนด์ขึ้นอยู่กับรุ่น และการตั้งค่านับเป็นหนึ่งในรถกระบะขนาดกลางที่ทรงพลังที่สุดในคลาส และสำหรับสายลุย ฟอร์ดก็ไม่ทำให้ผิดหวังรุ่น FXC และ Tremor มาพร้อมระบบช่วงล่างแบบออฟโรดแผ่นกันกระแทกใต้ท้องรถยาง All-Terrain Diff Lock หลังและโหมดขับขี่แบบออฟโรดเรียกได้ว่าฟอร์ดตั้งใจให้เรนเจอร์คันนี้สามารถรับมือได้ทั้งทางโหดๆและถนนในเมืองอย่างมั่นใจ งั้นเราไปดูภายในห้องโดยสารกันต่อเลยครับ ภายในของ Ford Ranger Super Duty รุ่นปี สองพันยี่สิบหก คือจุดที่คุณจะสัมผัสได้ถึงการก้าวกระโดดสู่ความพรีเมียม และใช้งานได้จริงยิ่งขึ้น Ford ได้ปรับดีไซน์แผงคอนโซลหน้าใหม่ทั้งหมด โดยมีศูนย์กลางเป็นหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ สิบสอง นิ้วที่รันระบบ Sync ห้า Infotainment รุ่นล่าสุดของ Ford รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย นอกจากนี้ยังมีหน้าจอแสดงผลดิจิทัล ขนาด สิบสองจุดสี่ นิ้วที่สามารถปรับแต่งได้ทั้งข้อมูลการลากจูงการขับขี่แบบออฟโรดและอื่นๆ วัสดุภายในรถก็ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดแม้แต่รุ่นล่าง ก็รู้สึกหรูหราขึ้น พื้นผิวสัมผัสนุ่มเย็บจริง และมีลายโลหะแบบปัดเงารุ่นสูงอย่าง Lariat และ Platinum จะได้เบาะหนังเบาะหน้า พร้อมระบบทำความร้อน และระบายอากาศหลังคาพาโนรามาแบบซันรูฟ และระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบแยกสองฝั่ง พื้นที่เก็บของก็ถูกพัฒนาเช่นกันมีช่องเก็บของกลางที่ลึกขึ้น พื้นที่เก็บของใต้เบาะหลังและช่องเก็บของซ่อนอยู่อีกหลายจุดทั่วห้องโดยสาร ในแง่ของพื้นที่รุ่น Super Crew ให้พื้นที่วางขาด้าน หลังเหลือเฟือเบาะนั่งเองก็ถูกออกแบบ ให้รองรับสรีระได้ดีขึ้น เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนไม่ว่าคุณจะใช้รถคันนี้สำหรับงานหนักการผจญภัย หรือการขับขี่ประจำวันความสบายภายในถือว่าน่าประทับใจมากสำหรับรถกระบะขนาดกลาง ฟอร์ดยังใส่ใจเรื่องเทคโนโลยีความปลอดภัยอีกด้วย โดยในรุ่นปี สองพันยี่สิบหก จะมีฟีเจอร์ มาตรฐานอย่างระบบช่วยควบคุมรถ ให้อยู่ในเลนระบบเตือนจุดอับสายตาระบบเตือนขณะถอยหลังข้ามทางระบบเบรกก่อนการชน และระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันในรุ่นสูง จะมีระบบกล้องรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศาช่วยให้การจอดรถกระบะไซส์ใหญ่นี้ง่ายขึ้นมาก มาถึงเรื่องราคากันบ้าง รุ่นเริ่มต้น เอ็กซ์ แอล ของ Ranger Super Duty ปี สองพันยี่สิบหก จะเริ่มต้นที่ประมาณ สามหมื่นสี่พัน ดอลลาร์สหรัฐถือว่าแข่งขันได้ในกลุ่มรถกระบะขนาดกลางหากขยับไปที่รุ่น เอ็กซ์ ที ราคาจะอยู่ที่ราวๆ สามหมื่นแปดพัน ดอลลาร์รุ่น Lariat จะขึ้นไปอยู่ช่วงกลางของหลัก สี่หมื่น และรุ่นสูงสุดอย่าง Platinum หรือรุ่นลุยออฟโรดอย่าง Tremor อาจแตะระดับ ห้าหมื่น ดอลลาร์ขึ้นอยู่กับออปชั่นต่างๆ ซึ่งเมื่อเทียบกับสมรรถนะและอุปกรณ์ที่ได้ก็ถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลสำหรับรถที่ทั้งอเนกประสงค์และทรงพลังแบบนี้ สรุปภาพรวม Ford Ranger Super Duty ปี สองพันยี่สิบหก คือผู้เล่นตัวจริง ในกลุ่มกระบะขนาดกลางมันแข็งแกร่ง ฉลาดทรงพลังและอัดแน่นไปด้วยฟีเจอร์ที่ผู้ใช้ต้องการ Ford ทำการบ้านมาอย่างดี และคุณจะสัมผัสได้จากทุกรายละเอียดของรถคันนี้ไม่ว่าคุณจะใช้งานลากจูงลุยเส้นทางออฟโรด หรือมองหารถใช้งานประจำวันที่มีทั้งความแกร่ง และความสบาย Ranger Super Duty คันนี้ สมควรอยู่ในลิสต์ของคุณแน่นอน ขอบคุณที่รับชม N G Auto Review อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์บอกเราด้วยว่าคุณคิดอย่างไรกับ ฟอร์ด Ranger Super Duty ปี สองพันยี่สิบหก แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า